ค่ะเงี้ยวเองค่ะ จ้ะตอนนี้ถึงสตูเรียบร้อยค่ะโอ้วันนี้เรียบร้อยแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลยได้ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้ำเงี้ยว
วันนี้ก็ไม่ได้คิวงานนี่หว่า
พี่น้ำเงี้ยวจะจังมาถึงตั้งนานแล้วพี่น้ำเงี้ยวเงยขึ้นมาสิ
ไว้เส้นจัง
เส้นจังอยู่นี่
ขึ้นไปทำอะไรวันนั้นลูก
เส้นจังมาเตรียมตัว
เหมือนผีอุลังอุตังเลย
เส้นจังไม่ใช่อุลังอุตังเส้นจังเป็นดาราดังเส้นจังเป็นดาวอยู่บนฟ้า พี่น้ำเงี้ยว
ฮะ
วันนี้เส้นจังมาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
รู้ได้ไง
เส้นจังคุยกับพี่แหม่มเมื่อคืนถึงเช้าเลยเส้นจังเตรียมเสื้อผ้ามาด้วยแล้วเส้นจังนอนเรียกผิวแล้วก็นอนเรียกผมด้วยเส้นจังนอนเรียกผิวแล้วก็นอนเรียกผมด้วย พี่น้ำเงี้ยวเส้นจังลงไง
แล้วมึงขึ้นไปยังไงล่ะ เฟี้ยง
ไม่เฟี้ยงเส้นจังโกโกว่า
ลงมา
ลงไปทำไม
กูปวดคอ
เส้นจังจะลง เดี๋ยวเส้นจังไปเปลี่ยนชุดเลยแล้วก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นดาราเบอร์หนึ่งของพี่น้ำเงี้ยวพี่น้ำเงี้ยว เส้นจังขอบคุณพี่น้ำเงี้ยวมากนะคะที่เมตตาเส้นจังและทำให้เส้นจังมาถึงวันนี้ทำให้เส้นจังได้เป็นพรีเซนเตอร์ชีวิตเส้นจังอ่ะถ้าไม่มีพี่น้ำเงี้ยวอ่ะเส้นจังก็ไม่มีวันนี้เส้นจังจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยเส้นจังจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยเดี๋ยวเส้นจังไปเปลี่ยนชุด อยากได้สีอะไร
สีอะไรก็ได้ลูกที่เส้นจังชอบ
ได้เส้นจังไปแล้ว พี่น้ำเงี้ยวขอบคุณมากนะคะ
สรุปวันนี้ฟ้าต้องทำอะไรบ้างคะพี่น้ำเงี้ยว
ก่อนที่จะเริ่มเรื่องงานเลยนะฟ้า
ค่ะ
วันนี้มันจะมีเด็กอยู่คนนึงมันอุบัติเหตุเนาะหัวแหลมๆหัวใหญ่ๆถ้าเข้ามาคุยอะไรด้วยเยอะๆเนี่ยอย่าไปถือสานะลูกเพราะว่าเด็กๆอ่ะน่าจะตกต้นไม้พ่อแม่ไม่อุ้มอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอแล้วมา cast งานเหรอคะ
เหมือนเป็นบ้า ชื่อน้องเส้นจังเขาคิดว่าเขาอะได้งานวันนี้แต่จริงๆวันนี้ทุกอย่างที่เตรียมไว้อะเป็นของฟ้า
เอาแม่แล้วเขาจะไม่เสียใจหรอ
ทำไงได้ล่ะลูกก็วันนี้ลูกค้า request มา
request หนูเหรอแม่ เขาสวยกว่าหนูเหรอคะ
เขาสวยกว่ามากลูกสีผมใหม่เส้นจังเหมือนพวกลิงหัวงอกอะไรอย่างเงี้ยเลยลูก พี่ก็ลำบากใจเหมือนกันรอดูเองแล้วกันนะลูก
ผมสวยกว่าหนูอีกเหรอ
อย่าเพิ่งมาสงสัยอะไรได้ไหมไปเอาลูกชิ้นให้พี่ถ้วยหนึ่งไป เอามาสองก็ได้
มาเป็นพรีเซนเตอร์
ราดน้ำจิ้มให้พี่หน่อยนะลูกกรุบกริบพอเดี๋ยวหัวใจพี่วาย
พี่น้ำเงี้ยวเส้นจังมาแล้ว ขอบคุณตากล้องทุกคนเลยนะคะขอบคุณพี่ไฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะเส้นจังสัญญาเลยค่ะพี่น้ำเงี้ยวอุ้ยพี่น้ำเงี้ยวลูกชิ้นหมดหรอเดี๋ยวเส้นจังไปเอาไงเส้นจังเอามาให้พี่น้ำเงี้ยวก่อนที่พี่น้ำเงี้ยวจะกินลูกเนี้ยพี่น้ำเงี้ยวสัญญาเส้นจังได้ไหมว่าเส้นจังจะได้พรีเซนเตอร์ทุกตัวเลยสัญญาแล้วกินเลยพี่น้ำเงี้ยวผักชีด้วยเส้นจังเชื่อเลยค่ะว่าความสวยของเส้นจังในวันนี้จะทำให้ทุกคนซิโลล่า
คนสวย คนสวยของพี่ ไปเอาลูกชิ้นให้พี่ได้ไหมคะไปคนเก่งไปเร็วๆ
ฉันจังไม่เก่งฉันจังเป็นแค่คนสวย
ไปเอาลูกชิ้นให้พี่น้ำเงี้ยวก่อน
ขอบคุณน้ำเงี้ยวมากเลยที่ดูแลให้พี่
หนูต้องขอบคุณพี่แหม่มค่ะที่เอ็นดูให้งานหนูตลอดเลย
เด็กมันน่ารัก ก็ต้องให้งานมันอะ
แล้วหนูไม่น่ารักหรอ
อุ้ยน้ำเงี้ยว
ลูกชิ้นหมด มีคนใส่ชุดสีส้มๆมาเอาไป
พี่น้ำเงี้ยวค่ะ ลูกชิ้นได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
ยินดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตายละมาก่อนเวลาด้วยอ่ะน่ารักจังเลย
พี่อิงฟ้า มหาชน มาเป็นสวัสดิการกองเหรอคะ โห รู้แล้วว่าใครเอาลูกชิ้นไปพี่อิงฟ้านี่เองพี่แหม่มคะ ไหนบอกว่าวันนี้งานเดี่ยวแล้วอยู่ดีๆเอาพี่อิงฟ้ามหาชนมาทำไมคะ
ก็งานเดี่ยวแล้วจ้ะถูกแล้วเนาะเดี๋ยวเราเริ่มทำงานกันเลย
พี่แหม่มเรียกเส้นจังว่าเส้นจังมหาชนค่ะ
คะ
เส้นจังมหาชน
อ๋อ
โอเคเส้นจังมหาชนจ้ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวให้พี่อิงฟ้าเขาได้ทำงานเนาะเราเสียเวลากันมามากแล้วอ่ะวันนี้พรีเซนเตอร์ของพี่เนาะเป็นน้องอิงฟ้า
จริงเหรอคะ
ค่ะ
แล้ว
คนเดียวเหรอ
งานเดี่ยวครับเส้นจังมหาชนนะเดี๋ยวเส้นจังออกไปเล่นข้างนอกก่อนเนาะเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะทำงานโอเคไหมเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่น้ำเงี้ยวเนาะไปเล่นด้วยนะคะ
วันนี้สินค้าอะไรแล้วทำไมเส้นจังไม่ได้แล้วทำไมพี่อิงฟ้าได้
ใจเย็นๆนะคะน้องเส้นจังอ๋อไม่ใช่สิเส้นจังมหาชน
เส้นจังเกิดมาเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์
ก็
จริง
เกิดมานานหรือยังคะ
พี่ฟ้าไม่ร้ายกับน้อง
ขอโทษ
ฟังนะลูกวันนี้ไม่ใช่งานของหนู ฟังนะลูกวันนี้ไม่ใช่งานของหนู
วันนี้ไม่ใช่งานของเส้นจังกับพี่แหม่มแล้วเมื่อคืนคืออะไร
น้ำเงี้ยวเอาออกไปเร็วๆ
วันนี้เป็นงานของพี่อิงฟ้า
คือพี่ต้องพูดจริงๆว่า ด้วยสภาพน้อง สภาพผมน้องอ่ะ
สภาพเลยเหรอ
ใช่พี่ว่ามันไม่เหมาะจริงๆกับงานผมในวันนี้
เส้นจังว่ามันไม่ต่างกับพี่อิงฟ้านะ เส้นจังทำได้
ไม่ต่างเหรอคะ
ใช่
อันนี้คือมันไม่ใช่แค่ช็อตนะคะแต่มันใช้คำว่าฝอยได้เลยอะค่ะน้องเส้นจัง
เส้นจังฟังพี่นะลูกหนูอะเหมือนข้าวโพดเคยเห็นไหมข้าวโพดที่เป็นฝักข้าวโพดแล้วก็มีฝอยข้าวโพดคลุมอยู่อะเขาต้องการคนที่ผมไม่ช็อตผมไม่เสียผมไม่แห้งผมไม่กล้านแต่เส้นจังคือผมเสียช็อตแห้งกล้านเลยไม่ได้งานนี้ไงลูก
เอางี้นะเส้นจังพี่เห็นถึงความพยายามของน้องจริงๆเนี่ยกว่าที่พี่จะมาเป็นอิงฟ้ามหาชนได้เนี่ย พี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
น่าจะเยอะจริงๆแหละ
แต่ว่าพี่มีตัวช่วย Sunsilk Treatment ซองส้ม
สูงอีกหน่อยได้ไหมคะมันทับสีกัน
พี่มี Sunsilk
สูงไป
พี่มี
ให้เส้นจังจับให้สวยเลยอย่างนี้สวยเลยพี่มีอะไรนะ อะไรนะ
ซันซิลทรีทเมนต์ซองส้ม
เอาไปทำอะไร
เอาไปหมักผมเนี่ยค่ะ เปลี่ยนจากผมช็อตผมเสียผมหย่อยแบบนี้ให้สุขภาพดีแบบพี่อิงฟ้าไงคะ
ฉันจะผมหย่อยเหรอ แล้วหมักเราได้แบบนี้เลยเหรอ
ก็อาจจะได้แค่เรื่องของผมเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าผมสวยเนี่ยมันก็ทำให้เราสวยขึ้นนะคะน้องเส้นจัง
เส้นจังสวยขึ้นแล้ว
ลองก่อนเชื่อพี่
เดี๋ยวเส้นจังไปอาบน้ำแล้วก็ใช้ซันซิลทรีทเมนต์ซองส้มเนี่ยหมักผมนะลูก
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเส้นจังผมสวยแล้วเดี๋ยวให้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กับพี่อิงฟ้าเลย
เนาะ
ไม่เอาฉันจะเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยว
พี่ว่านะ ตอนเนี้ยคือเราเสียเวลากันมาเยอะแล้วนะคะ คุณแหม่ม เรามาจบดราม่ากันดีไหมคะ เพราะว่า Sunsilk Treatment ซองส้มเนี่ยช็อตเดียวเขาจบสยบทุกดราม่าเส้นผมค่ะ
ไปลูกไป
เดี๋ยวที่จะมาถ่าย
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันนะคะน้องอิงฟ้า
ได้เลยค่ะ อิงฟ้ามหาชน ช็อตเดียวจบทุกดราม่าเส้นผม
จะไม่ได้งานนี้อ่ะ
เอ้า
ชน
ยังไม่กลับเหรอคะน้องเส้นจัง นอนเส้นจังไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีวันพรุ่งนี้เสมอ เราไม่ได้งานนี้ก็ไม่ได้หมายความว่างานหน้าเราจะได้ด้วยนี่คะ อยากประสบความสำเร็จแบบพี่เนี่ย เราก็ต้องพยายามถูกไหมนอนรอความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อะไรนอกจากนอนเต็มอิ่มนะคะ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นแบบพี่ค่ะ หมายถึงนอนน้อยอะค่ะ
พี่ฟ้านอนน้อยหรอ
แต่นอนนะ
วันละกี่ชั่วโมง
ก็พยายามจะนอนให้ครบวันละ8แก้ว กินน้ำไม่ครบ8ชั่วโมงค่ะ
พี่อิงฟ้าเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ แล้วจะสวยเหมือนพี่อิงฟ้าหรอ
มันก็แน่อยู่แล้วค่ะน้องเส้นจัง ถ้ายังไงเนี่ย พี่ไม่กวนเวลาน้องเส้นจังกินแล้วแหละ พี่จะกลับบ้านละเสร็จงานละ
เมื่อกี้พี่อิงฟ้าบอกว่าถ้าอยากได้พรีเซนเตอร์ให้ใช้ Sunsilk Treatment ซองส้มแต่เจนจังต้องซักผมก่อนไม่ใช่เจนจังต้องสระผมก่อนพี่คะสระผมให้เส้นจังหน่อย พี่เอาน้ำด่างนะไม่เอาน้ำกองน้ำกองไม่ใช่น้ำคองเอาพี่ใหญ่ไปไหนอะ เส้นจังสระเองก็ได้ เส้นจังชโลมผมก่อนเนยผมเส้นจังยาวจังเส้นจังสระผม
เส้นจังคุยกับใครอะลูก
เส้นจังคุยกับผมของเส้นจัง
แล้วไปนั่งทำอะไรตรงนั้น
เส้นจังซักผมอยู่
เขาไม่ได้เรียกว่าซักเขาเรียกว่าสระผมค่ะนี่ใช้ทรีทเมนต์ซองส้มไปหรือยังคะ
ใช้ไปแล้ว1 ซองเดี๋ยวเส้นจังจะใช้อีก99 ซอง
ทำไมต้องเยอะขนาดนั้นน่ะลูก
แล้วซองเดียวอ่ะจบปัญหาทุกดราม่าเส้นผมเส้นจังก็เลยอยากจบปัญหา100ดราม่าเลย
เส้นจังฟังพี่นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ถึง100 ซองก็ได้เขามีพลังแอมพูเข้มข้นใช้แค่ซองเดียวผมเส้นจังเนี่ยก็ฟื้นคืนชีพกลับมาสวยมีน้ำหนักตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยแหละ
เส้นจังไม่กินชมพู่
ไม่ใช่ชมพู่ฟังพี่น้ำเงี้ยวดีๆนะคะแอมพูมาคนดีเดี๋ยวพี่น้ำเงี้ยวหมักผมให้นะคะ
หมักทำไม
พอหมักผมแล้วเนี่ยผมจะจังสวยใช่ไหมคะเราไปเป็นพรีเซนเตอร์กัน มาค่ะ
โอ้สวยจังเลย
พี่น้ำเงี้ยวชโลมแล้วนะ
โอ้ยเส้นจังรู้สึกคืนชีพเลยพี่น้ำเงี้ยวชโลมอีกทำไมมือพี่น้ำเงี้ยวเหมือนผู้ชายเลย
ก็พี่น้ำเงี้ยวเป็นผู้ชายไงคะ
ดูไม่ออกเลยอันนี้หมักไว้นานไหม
หมักไว้แค่1 นาทีค่ะเส้นจางช็อตเดียวจบทุกปัญหาเส้นผมยืนตรงนี้นะเจ้าค่ะโอเค
พี่น้ำเงี้ยว
มาเส้นจางถ่ายรูปลูกมาเร็วๆๆติด
ไม่กล้องเส้นจังอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ถ่ายมือถือหรอ
ใช
ใช่ลูกใช่แล้ว
่
อะไรใน product เส้นจังอยู่ไหน
เส้นจางต้องตรงนี้
ไอ้ที่จะเป็น main presenter เหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ปิดไฟทำไมอ่ะ
โพสเลยเส้นจังโพสโพสหิ้งฟ้าโพส
โอ้ย ก็เขาเก็บจริงเส้นจังผมสวยปิดไฟจริงเหรอ
ขอผมไว้ข้างหลังบ้างนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวพี่น้ำเงี้ยวถ่ายรูปนะลูก
พี่น้ำเงี้ยวทำอะไรอ่ะ
อ้าวสวยลูกอันนี้สวยมากอย่ายิ้มทำหน้าก้มกิ่มก้มกิ่มก้มกิ่มอย่ายิ้มอย่า
เส้นจังรู้แล้วเส้นจังรู้แล้ว
อะไรลูก
ว่าพี่น้ำเงี้ยวคิดอะไรอยู่
นั่งลงนั่งลงไปเลยลูกโอเคเดี๋ยวพี่น้ำเงี้ยวจัดไฟให้
จัดทำไมอ่ะ
ปรากฏลูกจัดไฟจัดไฟไม่นั่ง
ฮะ